ก่อนจะมีน้ำแข็งในสยาม คนไทยในสมัยโบราณทำน้ำให้เย็นได้อย่างไร วันนี้แอนจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนที่น้ำแข็งจะเข้าสู่สยาม การทำน้ำให้เย็นนั้นไม่ได้ใช้วิธีซับซ้อนอะไรเลยนะคะ โดยมีชาวต่างชาติคนหนึ่งชื่อเฟรดเดอริก อาร์เธอร์ นิล เขาเดินทางเข้ามาสยามในสมัยรัชกาลที่ 3 เขาได้บันทึกถึงการทำน้ำให้เย็นโดยเฉพาะจำพวกน้ำเมาอย่างแชมเปญ ซึ่งเขาบันทึกเรื่องนี้ขณะที่ได้รับเชิญไปงานเลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เขาบันทึกไปว่า เมื่อวันคริสต์มาสในปีคริสตศักราช 1840 ท่านเจ้าฟ้าเชิญชาวยุโรปที่พำนักอยู่ในบางกอกทั้งหมดเข้าไปเลี้ยงในวัง เครื่องดื่มสุราที่นำมาเลี้ยงในวันนั้นมีอยู่อย่างหนึ่งเป็นเหล้าที่หาได้ยาก นอกจากในห้องรับประทานอาหารของค่ายทหารบางแห่งในอินเดียเท่านั้น ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นเหล้าชนิดนี้ในบางกอกมาก่อน พอถึงบ่ายโมงเราก็มีงานเลี้ยงอาหารกลางวัน ในระหว่างนั้นก็ดื่มแชมเปญกัน ถึงจะไม่เย็นเป็นน้ำแข็งแต่ก็เย็นน้อยๆด้วยการใช้วิธีอย่างที่ทำในอินเดีย คือเอาขวดตั้งไว้ในดินประสิวเกลือและน้ำ จากบันทึกของแฟรงค์ดาริกบางคนอาจยังไม่ทราบนะคะว่าดินประสิวจะช่วยทำให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันลดต่ำลงได้ ส่วนเกลือจะช่วยลดจุดเยือกแข็งของน้ำ ดังนั้นนะคะ เมื่อเรานำเอาขวดแชมเปญไปแช่ในน้ำมันจึงทำให้แชมเปญเย็น แต่มันก็ไม่ถึงกับเย็นจนจับตัวเป็นน้ำแข็งนะคะ ซึ่งวิธีนี้ในปัจจุบันเราจะเห็นได้จากการทำไอติมหลอดนั่นเองค่ะ